โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี สวัสดีครับขจรเกียรติ นุ่มฉาวครับครูผู้ควบคุมหอพักในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีครับ
ค่ะ จันจิราจิระวานิชกุลค่ะ เจ้าหน้าที่โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีค่ะ
ก็จากคราวที่แล้วที่เราได้พาทุกท่านไปดูหอพักไปดูที่กินไปดูที่นอนนะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูกันอีกรอบจะได้ให้รู้ว่าเราไม่ได้ทำกันแค่วันเดียวแต่ว่าเราทำเป็นประจำทุกวัน
เป็นกิจวัตรประจำวันใช่ค่ะ
จะได้ ไม่คิดว่าเราไก่กาอาเล่ทำกันแค่เป็นการบังหน้าก็เดี๋ยวเราจะ
จะดู
พาขึ้นไปดูหอพักกันเลยนะครับ
ได้ค่ะไปกันเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ครับเราก็พาทุกท่านมาที่โรงครัวของโครงการอาชีวะสร้างมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีครับซึ่งด้านหลังของเราครับก็จะเป็นที่ประกอบอาหารครับซึ่งอยู่ด้านหลังเลยแล้วก็ตรงส่วนนี้ที่มีเก้าอี้ตั้งอยู่ก็จะเป็นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารครับซึ่งในแต่ละจุดเนี่ยเราก็จะมีการจัดเวรอย่างชัดเจนให้ น้องๆนักเรียนได้ทำความสะอาดมีทั้งเวรทำอาหารแล้วก็เวรในการทำความสะอาดบริเวณสำหรับนั่งรับประทานอาหารครับนี่นะครับเราได้พาทุกท่านมารับชมห้องของนักเรียนอีกห้องหนึ่งซึ่งคราวที่แล้วก็เราเป็นอีกห้องนะฮะตอนนี้เราพามาดูอีกห้องหนึ่งเพื่อจะให้ทุกท่านได้รู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำความสะอาดแค่เป็นบางห้องแต่ว่าเราทำกันทุกห้องครับก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันครับไปกล้องไปเลยครับ
ด้านโน้นค่ะใช่ อีกด้านหนึ่ง ว่า จะไปดูว่าเด็กเก็บห้
ตามครูจันเข้าไปเลย
องเป็นยังไงนะคะ
ครับ
มาห้องชัดเจนนะคะเราจะมีชื่อของแต่ละคนว่าห้องนี้มีใครอยู่บ้าง
ซึ่งตอนนี้ฮะนักเรียนก็ไปทำการฝึกงานอยู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเหลือแต่ห้องเปล่าๆครับแต่ว่าเราแอบเข้ามาเปิดไฟเอาไว้ครับ
มาดูห้องน้ำมาดูความเรียบร้อย
ดูห้องน้ำครับห้องน้ำ
ถือว่าสะอาดอยู่นะคะ
สะอาดครับ
ถือว่าสะอาดใช้ได้ค่ะ
โอเค
ที่นี่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นแปลงเกษตรนะคะซึ่งเราปลูกผักสวนครัวก็อย่างเช่นกะเพรานะคะเราจะมีกะเพราแดงนะคะแล้วก็กะเพราสีเขียวปกติอันนี้ซึ่งทางโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสรุ่นที่7ของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีได้เก็บกะเพราส่งตามร้านอาหารนะคะจะมีอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านหมูกระทะที่มีเจ้าประจำก็มีอยู่3เจ้าที่เราต้องส่งวันเว้นวันนะคะสัปดาห์หนึ่งนี้ก็ได้หลายตังค์อยู่นะคะหลักร้อยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราพาไปดูแปลงเกษตรต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดู ขั้นตอนการทำงานของบ้านสร้างอาชีพ 910 ของนักเรียนอาชีวะโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส นะคะของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีค่ะ เราจะพาไปดูคลิปไปดูเลยค่ะ
หาน้ำมันเครื่องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ บ้านสร้างอาชีพเลขที่ 910 วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรียินดีต้อนรับครับ
ค่าบริการทั้งหมดเท่าไหร่คะ
120 บาทครับ
พัดลมตรงนี้ถ้าเอามาซ่อมคิดค่าบริการยังไงคะ
แค่เปลี่ยนไป 80 บาทเองครับ
ถ้าเป็นบริการแบบอื่นนี่คิดราคาเท่าไหร่บ้างคะ
อ๋อ ถ้ามีแบบยางในก็ประมาณ120 บาท เป็นมันเครื่อง120 บาทเหมือนกัน แล้วอย่างอื่นก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ บ๊ายบายนะครับ อาจารย์หน้าเจอกันใหม่นะครับ
และก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการพาทุกท่านไปรับชมที่นอนที่กินและก็แปลงเกษตรครับ ทีนี้กำหนดการของโครงการของเรามีอย่างไรบ้างครับ
ค่ะเราจะรับรุ่นที่ 8 ที่เข้ามานะคะ เป็นวันพฤหัสที่ 24 นะคะเมษายนนี้นะคะ
ครับ
รุ่น 8 จะเข้า แล้วส่วนรุ่นที่
ครับ
7 เนี่ย เราจะรับสำลิดที่บัตรก็คือวันจันทร์ที่ 28 เมษายน
ครับ
รุ่น 7 กับรุ่น 8 เนี่ย จะมีโอกาสได้เจอกันประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะคุณแม่
ครับ
ค่ะ เราจะรับชมข่าวสารได้ที่หน้าเพจ Facebook นะคะ หรือเพจโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระบาบทของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ และอีกทางหนึ่งก็คือ ติดต่อสอบถามได้ที่ 032488058 นะคะ
ครับสำหรับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี